คุณผู้ชมคุณเบนซ์มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่บ้านด่านบุรีรัมย์
ครับ
คือมีเด็กสาวอายุ 17 คนหนึ่งนอนอยู่ในบ้านตัวเองนะคะกับน้องชายที่อายุ
อืม
12 ส่วนแม่เนี่ยนอนบ้านอีกหลังหนึ่งใกล้ๆกัน
ครับ
ตี 5น้องตื่นมามีชายแปลกหน้านอนอยู่ข้างๆผู้ชายคนนั้นไม่ใส่กางเกง
อื้อฮือ
ส่วนกางเกงของน้องถูกรูดซิปออกและก็มีคราบขาวๆกระจายเปรอะเปื้อนเต็มไปหมดเลอะทั้งอวัยวะเพศของน้องและเลอะตามตัวชายแปลกหน้าคนนั้น
อืม
ตื่นมาเจอตัวเองในสภาพนี้กางเกงไม่รูดซิปและเลอะคราบน้ำ
โอ้โฮ เออ
น่าจะเป็นคราบอสุจิ
เจอสารคัดหลั่งแบบนี้เข้าไป
น้องบอกไม่กล้าโวยวายกลัวจะเป็นอันตรายได้แต่ปลุกผู้ชายคนนั้นบอกพี่รีบออกไปเร็วหนูจะไม่บอกใครผู้ชายคนนั้นก็ออกจากบ้านไปน้องก็เลยรีบไปแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่ามีคนบุกเข้ามาแล้วเป็นเหตุอย่างนี้ตำรวจโรงพักบ้านด่านจับได้แล้วค่ะผู้ชายคนนั้นอายุ 27 ปีในโฟรณชัยไปจับตรงหน้าวัดบ้านด่านตอนกำลังหาปลาเขาก็บอกอย่างนี้บอกว่าเขาอ่ะเป็นคนปลาจีนเดินทางมาหาเมียที่หมู่บ้านนี้แต่เมียไม่อยู่เมียบอกว่าญาติเมียบอกว่าไปทำงานที่ญี่ปุ่นเขาก็เลยออกมาหาปลาตามลำห้วยมาขายตำรวจถามเองจะมาหาใครไม่รู้แหละแต่เองเข้าไปในบ้านเด็กทำไม
ครับ เออเข้าไปนอนได้ยังไง
ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่ผมนะผมอ่ะเห็นมีคนเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วหน้าต่างมันแง้มไว้ผมเข้าไปตั้งใจจะไปขโมยทรัพย์สินในบ้านอยากจะไปเตือนน้องว่าวันหลังอ่ะเข้านอนอย่าเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ไม่ได้ทำอะไรเด็กแม้แต่ปลายก้อย แม้ผมจะเสพยามาก็ตามผมไม่ได้ช่วยตัวเองตอนอยู่ในห้องนอนอสุจิที่เลอะเทอะมาจากไหนผมไม่รู้
อ้าวแล้วไปเตือนเขาเรื่องให้ปิดหน้าต่างด้วย
ใช่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเด็กเขาแค่ปีนจะเข้าไปขโมยของแต่ที่เด็กบอกคือนอนอยู่ข้างๆตัว
เฮ้ย ครับ
คุณผู้ชมคุณเบนซ์
และตำรวจแจ้งข้อหาแล้วนะ
แจ้งแล้วบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนและลักทรัพย์ส่วนคดีล่วงละเมิดทางเพศไม่ยาก ตรวจ
ตรวจฮะตรวจได้ตรวจได้
สิคะตรวจค่ะไอ้คราบนั้นมันยังอยู่ไง
เออเอาทุกวันนี้เจอแต่อะไรแปลกๆเนาะ
พี่ลึกแท้
บ้านเรา